เอาละครับทุกคนครับ
ครับผม
วันนี้เราฉลองปีใหม่กันด้วยเกม
Call of Duty ครับ
ครับเอาแล้วคนอื่นไปไหนหมดอะ
Mobile ด้วย คนอื่นครับ
ขอเสียงหน่อย ไปครับกดครับกดครับ
อ่าวันนี้เรามีเด็กใหม่ก็คือพี่ต้องนะฮะ
หัว
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะครับ
ครับ เดี๋ยวเตรียมรับน้องเตรียมรับน้อง
น้องๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากิวกูด้วยนะครับ สโมกวิก เอ พี เค
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวไปกันเลยนะครับสุ่ม frontline กันนะ
มึงชุด
เราตายแล้วน่ะ
มึง
เดี๋ยวกูจะวิ่งออกไปคนแรกเลย
มึงชุดดีมึงอย่าตายด้วยมีดกูแล้วกันไอ้สัส
วันนี้รอบนี้ขอเป็นชนะ
เปี้ย
โอ้ยกูโดนแล้วหนึ่งนี่ไง
เปี้ย
บ้านอะคาเดมี่
อ้าโดน
ว่ามันอยู่ตรงนี้
ไม่น่าเกิดเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
เจออยู่แล้วพี่
ตัวแดงแล้ว
แดงยิงไม่ได้
พี่ถ้าเกิดตัวตัวมันเกิดตัวแดงตัวแดง
อ๋อโอเค
อ๋อนี่ไงตัวแดงอยู่นี่
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันล่องหนไปแล้วอะ
ล่องหนด้วยเหรอ
นี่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  อ่าจัดจัดมาแล้วเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ได้
มันมาปกป้อง ขวานะ
อ่ามีพวกเดียวกันโทษที
ไม่ไม่
Target down!
มา
I'm hurt!
ซ้ายมันมาซ้าย
แม่มาซ้ายว่ะ
อ้าโถสอง
โอ้ ทะลุสอง
อัดเอง
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมฟันไม่เข้าวะ
มาดูกันจะเอามีดไปปาดหน้ามัน
เฮ้ยเองเองจะใช้วิธีพี่เหรอ
สวัสดี สวัสดี นี่ต้องแบบนี้ดิ
ไป มันต้องอย่างนี้แหละเออเกมมันถึงจะมัน เออเออ
เดี๋ยวมา มา
มามาล่ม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 นี่ตายโอ้
ด้วย
มามาเออไม่ เฮ้ยตัวแดงตัวแดงเฮ้ย มันต้องอย่างนี้แหละเออ วิถีของแดนตะวันออกปืนอะไรมันไม่ใช่ไม่ มันต้องมีดเอาผิดคนผิดคนเฮ้ยมีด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 ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว อ้า กูตายพอดีเลย ใครจบใครจบใครจบ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
โอ้ เออ
แม่
มีมีฉากนิดๆหน่อยๆฮะ
หัว
เออ นี่นี่ดูดูดูมึงซามูไรกูก็ซามูไรด้วย
โอเค
ฟันมีมีฟันว่าวไว้รอบนึง
มาดูว่าจะได้กี่คิวนะฮะ